รกแบบฟิกเกอร์สเก็ตหรือเป็นแบบมินิ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สีแรกนะคะ เป็นสีอัมพันธ์ค่ะ สำหรับมือโปร สีที่2สีแดงปะการังสำหรับฟรีสไตล์มือโปร สีที่3สีขาวสำหรับกระโดดจ้ำเริ่มหัดนะคะ แล้วก็ถัดมาเลยเป็นสีน้ำเงินนะคะ หรือสีฟ้าเป็นเริ่มหัดทักษะปานกลาง ถัดมาเป็นสีคาปูชิโน่เป็นฟรีสไตล์ dance แล้วก็อันสุดท้ายเป็นสีเทาสำหรับ ฟรีสไตล์หรือวิ่งถนนนะคะ สีชมพูเป็นเริ่มหัดฟรีสไตล์ส่วน mini stopper อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ lightweight เล่นฟรีสไตล์กับถนนหรือว่าเป็น figure ก็ได้ เราจะมาลองเทียบดูนะคะ รุ่นแรก เป็น Linear Inline นะคะ ลองเทียบกับสีชมพูดูนะคะ น่ารักไหมเอ่ย แล้วก็อ่ะไหนลองเทียบกับ mini stopper ซิก็ได้นะ ได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งซิ เทียบกับอันไหนดีนะ เอานั่นดีกว่า Risport Roller ตัวนี้เป็นเพจของ Roll-Line บูทเป็น Risport Antares ลองเทียบถ้าเกิดว่าสีขาวปัจจุบันนี้นะที่ใช้อยู่หมด นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรได้บ้าง สีน้ำเงินก็เก๋อยู่นะ สีอะไรอีกดีล่ะ จะแต่งตัวน้องก็ไม่เชิงเนาะ เดี๋ยวลองเอาตัวที่เป็น quad skate รุ่นโอเปร่าสำเร็จรูป อันนี้ประกอบเข้ากับ Edea Rondo ถ้าเกิดเบรกหมดก็เปลี่ยนเป็นสีเดิมก็ได้นะคะ สีขาวที่มากับชุดสำเร็จ สีแดงปะการังก็เก๋ดีนะ เดี๋ยวลองดูแบบอีกอันนึงแล้วกันนะคะ หนุ่มๆที่ใช้บูทสีดำนะคะ Rondo Edea สีดำลองมาเทียบดู ว่าออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะแป๊บนึงขอจับหน่อยเดี๋ยวน้องวิ่งออกไปนะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าซื้อสำเร็จนะคะ จะมีชุดประแจมาให้ด้วย ซึ่งจะใช้ตัว Allen key เป็นตัวไข toe stop ออกมานะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยน ตัวเบรก ก็แถมฟรีนะคะ ตัวนี้สำหรับ คนที่ซื้อ Roll-Line Complete Set นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวที่เป็น Rondo สีดำนะคะ Rondo เป็นรุ่นหนึ่งของ Edea ค่ะ น้องวิ่งขอโทษทีค่ะ เบรกที่มาชุดสำเร็จนะคะ จะเป็นเบรกสีขาวรุ่นมือโปร ถ้าเราเทียบกับสีที่หนุ่มๆชอบใช้ล่ะสีอะไรดีอ่ะสีแดงแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวลองสีน้ำเงินดู ก็ได้อยู่ แล้วก็ลองดูนะคะช้อปปิ้ง www.vattui.com ค่ะ สอบถามได้นะคะ บ๊ายบาย เบรกแบบฟิกเกอร์สเก็ตหรือเป็นแบบมินิ